สรุปข่าวลือตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 20 เดือน 3 ปี 2568 นะครับ มากันที่ตามรายงานเรื่องแรกนะครับ ก็มีข้อมูลออกมาจากสื่ออย่างทีมทองนะครับ เล่นกระแสข่าว gossip ออกมานะครับว่าอันเดรียเบต้าซึ่งถูกคาดหมายว่าจะมาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของทางอาร์เซนอลครับ ได้มีการล็อกเป้าไปที่มาเตอุสกุนญ่าศูนย์หน้าของวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วนะครับ นี่คือตัวเลือกลำดับแรกๆที่อาร์เซนอลเนี่ยแสดงความสนใจในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ จริงๆแล้วครับทางอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจศูนย์หน้าหลายคนนะครับ แต่ที่หันมามองในรายของกุนญ่าเนี่ยก็เนื่องจากว่าเรื่องของความยากมันง่ายมากกว่านะครับ มันไม่ได้ยากเท่ากับอีซักหรือว่าเซสโก้นั่นเองทำให้อาร์เซนอลก็เตรียมที่จะมีการมองหาทางเลือกใหม่ๆที่ดูเหมือนว่าง่ายกว่าตัวเลือกลำดับแรกๆนั่นเอง กุนญ่าครับมีสัญญาจนถึงปี 2029 แล้วก็สัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวเนี่ยที่เพิ่งต่อไปจะมีค่าสัญญาอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์ได้ เจ้าตัวก็มีผลงานที่ดีมาแบบต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลปัจจุบันนะครับก็มารอติดตามกันดูต่อไป กระแสข่าวข้อ10ที่2ครับอาร์เซนอลอาจจะมีการยื่นข้อเสนอสำหรับตัวของลุยดิอาสในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานจากทีมทอล์คครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลรู้สึกประทับใจผลงานของดิอาสแล้วก็สนใจที่จะเซ็นปีกรายนี้มาสู่ทีมในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแข้งวัย 28 ปีรายนี้ครับตกเป็นข่าวเตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับถึงแม้ว่าผลงานจะโดดเด่นเป็นตัวสำคัญของทีมแต่กระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมยังออกมาแบบเรื่อยๆเจ้าตัวยิงไปแล้ว 13 ประตูนะครับแล้วก็ทำไป 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 42 นัดในทุกรายการสำหรับฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ตกเป็นที่สนใจของอาร์เซนอลรวมไปถึงทีมจากลีกสเปนที่แสดงความสนใจเช่นเดียวกันส่วนในรายของเบนจามินเซสโก้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกรองลงมาจากอีซักเช่นกันมุมมองออกมาจากชาลีวัตนะครับมีการวิเคราะห์ออกมาว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจอีซักแน่นอนนะครับแต่ว่าความเป็นไปได้มากที่สุดตามมุมมองของชาววัสเนี่ยเขามองว่าเบนจามินเซสโก้ครับมีแนวโน้มเป็นไปได้มากกว่าในรายของอีซักนั่นเองถ้าเกิดอาร์เซนอลเนี่ยเลือกที่จะเซ็นสัญญาโดยที่มี list รายชื่อศูนย์หน้าเหล่านี้เป็นเป้าหมายนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของความง่ายค่าตัวไม่แรงเกินไปเทียบเท่ากับอีซักเนี่ยก็100ล้านปอนด์แต่ว่าเซสโก้ก็จะต่ำลงมานะครับคู่แข่งก็ไม่เยอะจนเกินไปอะไรประมาณนั้นครับความง่ายมันอยู่ตรงจุดนี้ทำให้อาร์เซนอลก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายนั่นเองนะครับซึ่งอีซักเนี่ยในหลายทีมในยุโรปครับแสดงความสนใจโดยเฉพาะในลีกอังกฤษครับที่มีการแสดงความสนใจเยอะแยะมากมายเลยส่วนในรายของดาวรุ่งของทางอาร์เซนอลอย่างอีธานเอมาเนรีนะครับตามรายงานล่าสุดก็คือเรอัลมาดริดแสดงความสนใจ เอ็นวาเนรีดาวรุ่งของทางอาร์เซนอลในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับว่ากันว่าทางอาร์เซนอลครับไม่ต้องการปล่อยเอ็นวาเนรีออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยมีการมองว่าปีกรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวของทีมนั่นเองเพราะฉะนั้นการปล่อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ความสนใจจากเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการดึงดูดความสนใจของดาวรุ่งรายนี้เช่นกันว่ากันว่าทางเรอัลมาดริดครับเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของยุโรปที่แสดงความสนใจแนวรุกรายนี้ของทางอาร์เซนอลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกกันไปนั่นแหละนะฮะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าอาร์เซนอลเองเขาก็มีการกำหนดเรียบร้อยว่าเด็กคนนี้เป็นอนาคตของทีมนะครับนอกจากเรอัลมาดริดแล้วนะครับยังมีเอซีมิลานนะครับแล้วก็เปแอสเชที่แสดงความสนใจดาวรุ่งรายนี้เช่นกันส่วนในรายของเคนนันยิลดิสนะครับตามรายงานล่าสุดออกมากระแสข่าว gossip จากทีมทอล์คครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อเพื่อขอซื้อตัวเคนนันยิลดิสแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งปีศาจแดงก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวปีกรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ยิลดิสนะครับลงสนามเป็นตัวจริงไปแล้ว22นัดแล้วก็อีก8นัดในบอลทั่วยุโรปใบใหญ่นะครับเจ้าตัวมีช่วงเวลาที่ดีกับทางยูเวนตุสนะครับแล้วก็นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยังมีซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจเช่นกันจนถึงตอนนี้ครับยังไม่มีการเจรจาขั้นสูงแต่อย่างใดทีมเหล่านี้ที่แสดงความสนใจทำได้เพียงแต่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ติดต่อเบื้องต้นเท่านั้นนะครับโดยการประเมินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการดึงแข้งรายนี้ครับอยู่ที่ประมาณ90ล้านยูโรถือว่าสูงเป็นอย่างมากแล้วก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้คาดว่าน่าจะมีการแข่งขันเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของเฟอร์จิล ฟานไดค์ครับที่มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับเปเชถึงแม้ว่าจะมีข่าวลืออย่างหนักนะครับว่าฟานไดค์เตรียมย้ายไปแล้วก็เปเชพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวแนวรับรายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าล่าสุดครับโจเซ่คาเซ่นักข่าวของฟุตเมกาโตออกมายืนยันนะครับว่ากระแสข่าวดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเชื่อมโยงกันเท่านั้นปัจจุบันครับเปเชมีแนวรับตัวกลางแบบผสมผสานอยู่แล้วนะครับนักเตะที่มีประสบการณ์ก็มีอยู่แล้วอย่างมาควินยอสนะครับส่วนนักเตะเยาวชนก็มีเบอร์ราโดแล้วก็ปาโชอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการดึงนักเตะที่มีประสบการณ์ตัวเก่าเข้ามาอีกเนี่ยเชื่อกันได้ว่ายังไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของลุยเอเลเก้ในเวลานี้นะครับหรือว่าอยู่ในแผนการดึงตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นสยบข่าวเลยกันไปส่วนเรื่องของอเดโมล่าลุกแมนนะครับตามรายงานข่าวล่าสุดจากโตโตเมกาโตนะครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลได้มีการวางลุกแมนแนวรุกของอตาลันตาไว้เป็นตัวเลือกแรกในการซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาแทนที่มูเมดซาร่าที่ อาจจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับแนวรุกรายนี้นะครับยิงไป 50 ประตู แล้วก็ทำไป 22 แอสซิสต์จากการลงเล่น 110 นัดในทุกรายการให้กับอตาลันตานะครับซึ่งลุคแมนก็ช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีผลงานที่โดดเด่นในแมตช์ดังกล่าวแข้งวัย 27 ปีรายนี้ครับได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะแอฟริกันแห่งปีของปี 2024 แล้วก็เป็นผู้เล่นแห่งฤดูกาลของอตาลันตาในฤดูกาล 2022 จนถึง 23 แล้วก็ 2023 จนถึง 24 เช่นกันนะครับซึ่งแนวโน้มการย้ายทีมก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากในตลาดซัมเมอร์นะครับนอกจากลิเวอร์พูลแล้วครับยังมีอาร์เซนอล นิวคาสเซิล เปแอสเชที่แสดงความสนใจลุคแมนเช่นกันส่วนเรื่องของฮูเรียน อัลวาเรสนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวร้อนแรงเกี่ยวกับอัลวาเรสกับทางลิเวอร์พูลก็จริงนะครับแต่โรมาโน่ให้ข้อมูลล่าสุดนะครับว่าลิเวอร์พูลกับทางอัลวาเรสยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับนักเตะมีความสุขดีกับแอตมาดริดแล้วก็เพิ่งที่จะได้ย้ายมาร่วมทีมแอตมาดริดได้เพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้นครับดังนั้นยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปเกี่ยวกับโอกาสการย้ายของแข้งรายนี้กับทางลิเวอร์พูลนะครับเบื้องต้นก็คือไม่มีความคืบหน้าดังนั้นครับส่วนอีกหนึ่งเป้าหมายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลครับตามรายงานจากบุนโดเดบอติโวมีการระบุออกมานะครับว่าโอกาสที่ลุยดิอาสย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องมีการดึงนักเตะเข้ามาแทนที่ซึ่งมีหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจครับก็คือเลรอยซาเน่ปีกของทางบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับในรายของซาเน่ครับมีโอกาสย้ายออกจากบาเยิร์นตามการคาดการณ์ก็คือในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่สัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่ลงตัวนั่นเองแล้วก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเข้าไปติดต่อเพื่อเซ็นนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีมแล้วก็กลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แข้งรายนี้เคยอยู่กับทางซิตี้มาก่อนส่วนในรายของดาวินนูนเยสนะครับข้อมูลจากเบนเจคอบมีการระบุออกมาว่าแอตมาดริดครับกำลังพิจารณาเรื่องของการยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวดาวินนูนเยสโดยที่ข้อเสนอดังกล่าวครับน่าจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยการเซ็นแบบถาวรเข้ามาหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวหรือว่าออปชั่นอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 40 ล้านยูโรนะครับเป็นเรื่องของความคิดของทางแอตมาดริดนะครับที่เตรียมยื่นให้กับลิเวอร์พูลในการทำดีลดังกล่าวแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับนอกจากแอตมาดริดแล้วนะครับที่สนใจดาวินนูนเยสนะครับยังมีทีมดังจากลีกซาอุที่แสดงความสนใจดาวินนูนเยสเช่นกันส่วนทางลิเวอร์พูลครับมีความเชื่อว่าก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมถ้าเกิดได้ในเรื่องของมูลค่าที่เหมาะสมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับส่วนในรายของเอสสัน อัลวาเรสนะครับกองกลาง คนสำคัญของเวสต์แฮมตามรายงานออกมาล่าสุดนะครับมีการเล่นข่าวลือออกมาว่าเชลซีอาจจะพร้อมที่จะลองอีกครั้งในการดึงตัวแอสสัน อัลวาเรสกองกลางของทางเวสต์แฮมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับว่ากันว่าทางเชลซีมีการจับตามองนักเตะรายนี้ตั้งแต่ค้าแข้งอยู่กับอาแจกแล้วนะครับแล้วก็ในตอนนี้ยังคงเป็นที่สนใจของเชลซีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าอัลวาเรสนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำดีลถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้ว่าจะมีการยอมปล่อยก็ต้องเป็นเรื่องของการปล่อยในมูลค่าที่น่าจะสูงเป็นอย่างมากนะครับนี่คือการเล่นกระแสข่าวเกี่ยวกับเชลซีกับแอสสัน อัลวาเรสอีกครั้งหนึ่งรายต่อมาของเชลซีครับที่มีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมครับก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับตามรายงานล่าสุดครับเชลซีพร้อมพิจารณาการปล่อยเอนโซ เฟอร์นันเดสออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ครับขณะที่เรอัลมาดริดก็กำลังจับตามองแข้งรายนี้เช่นเดียวกันสาเหตุที่เอนโซ เฟอร์นันเดสอาจจะถูกพิจารณาการปล่อยตัวมาจากการทำผลงานที่ไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะเข้าทางเรอัลมาดริดก็ได้ซึ่งทางเรอัลมาดริดครับก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้แต่ว่าก็ต้องเป็นการย้ายทีมในมูลค่าที่เหมาะสมนะไม่แรงจนเกินไปนะครับเรอัลมาดริดก็แสดงความสนใจนักเตะรายนี้ติดตามมานานพอสมควรแล้วเช่นกันส่วนดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอย่างฟรานโก มัสตันตูโอโนครับตอนนี้ก็ยังคงตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมในยุโรปนะครับโดยเฉพาะทีมจากลีกอังกฤษโดยที่มีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีที่แสดงความสนใจนะครับแข้งวัย 17 ปีรายนี้ครับได้รับการยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในอเมริกาใต้แล้วก็ดูเหมือนว่าในช่วงฤดูกาลหน้าครับหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แข้งรายนี้มีโอกาสที่จะย้ายมาเล่นในเวทีระดับสูงในยุโรปนะครับอาจจะเป็นในลีกอังกฤษลีกสเปนอะไรประมาณนั้นนะฮะเรอัลมาดริดครับก็แสดงความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันแต่ว่าความสนใจจากทีมในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะฮะค่าสัญญาของแข้งรายนี้อยู่ที่35 ล้านยูโรนะครับก็ต้องมารอติดตามมาดูต่อไปว่าทีมไหนจะได้นักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมส่วนทางสโมสรนิวคาสเซิลครับตามรายงานล่าสุดจากทีวีฟุตบอลมีการระบุว่านิวคาสเซิลเตรียมมุ่งเป้าไปที่เยเรมี่ ปีโน่นะครับแนวรุกของ บียาร์เรอัลซึ่งเป็นแผนเรื่องของการดึงแนวรุกเข้ามาใหม่นะครับก็อาจจะเข้ามาแทนที่อีซักอะไรประมาณนั้นครับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแข้งวัย 22 ปีรายนี้ครับก็เป็นนักเตะคนสำคัญของ บียาร์เรอัล ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ในปัจจุบันนะครับซึ่งว่ากันว่าทางนิวคาสเซิลก็กำลังเตรียมที่จะดำเนินการเจรจาเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้แล้วก็ มีการติดตามความคืบหน้านักเตะรายนี้มาอย่างต่อเนื่อง เช่นกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งเป้าหมายที่นิวคาสเซิลเล็งกันเอาไว้ ปิดท้ายกันนะครับในเรื่องของอีซักสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับตอนนี้ทางนิวคาสเซิลพร้อมที่จะรั้งอีซักให้อยู่กับทีมต่อไป พยายามอย่างเต็มที่ โดยการรั้งของนิวคาสเซิลก็คือการจับอีซักต่อสัญญาก่อนจบซีซั่นนี้แม้ว่าเขายังเหลือสัญญาอีก 3 ปีก็ตามนะครับ อีซักรับเงินสัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับ แต่หากว่าเจ้าตัวมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ ก็จะมีการอัพค่าแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ อยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ ก็อัพไปค่อนข้างสูงมาก ก็ต้องมารอติดตามกันว่านักเตะรายนี้จะเลือกย้ายทีมหรือว่าอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปนะครับ ซึ่งทีมที่สนใจก็ยังเดิมๆนะ มีอาร์เซนอลนะครับ บาร์เซโลนามีในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าว คือบิ๊กทีมในยุโรปครับ แสดงความสนใจอีซักเยอะมาก แล้วก็หลายๆทีมที่มีความพร้อมในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็พร้อมที่จะแข่งกันประมาณ 5-6 ทีมขึ้นไปนะครับ ตามกระแสข่าวในรายงานทุกๆวันที่มีการระบุกันออกมานะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรั้งเช่นกันนะครับ ก็โอเคนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกระแสข่าวลือที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ